สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอแนะนำสาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์ คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก่อนอื่นหลายๆคนอาจเคยได้ยินมาบ้างเกี่ยวกับสาขาสารสนเทศศาสตร์ ซึ่งในอดีตเรามีชื่อสุดคลาสสิกว่าบรรณารักษศาสตร์นั่นเองค่ะ แต่ด้วยสภาพสังคม เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป จึงได้มีการปรับปรุงหลักสูตร ให้มีความทันสมัย และตอบสนองต่อตลาดในปัจจุบันหรือว่าอนาคตยิ่งขึ้น ซึ่งจะขอพูดถึงประเด็นหลักๆ ให้ได้ดูกันค่ะ สาขาสารสนเทศศาสตร์เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง สาขาสารสนเทศศาสตร์ สามารถเอาไปใช้ในงานองค์กรหรือบริษัทได้ ซึ่งส่วนนี้นับเป็นส่วนสำคัญอย่างมากต่อการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจของบริษัทต่างๆ และนี่คือสิ่งที่สารสนเทศศาสตร์ได้เรียนในปัจจุบัน เราได้เรียนในเรื่องเทคโนโลยีของการเขียนโปรแกรม การทำกราฟิก ถ่ายภาพ ตัดต่อวิดีโอ การจัดการข้อมูล และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ สารสนเทศศาสตร์ เรียนแล้วทำอาชีพอะไรได้บ้าง สารสนเทศศาสตร์ จบแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพได้มากมาย แต่ที่เป็นจุดเด่นที่สุดในปัจจุบันเลยก็คือ งานทางด้านผู้สร้างเนื้อหาดิจิทัล ผู้จัดการเนื้อหาบนสื่อ นักวิเคราะห์ข้อมูล นักออกแบบ และนักพัฒนาสารสนเทศ และอาชีพอื่นๆ อีกมากมายค่ะ